สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาดูการโจมตีที่แรงที่สุดในมหาเวทย์ผนึกมารกันก็เป็นท่าการโจมตีต่างๆของนักคุณไสยแล้วก็พวกวิญญาณคำสาปที่ได้ใช้ออกมาภายในเรื่องที่ผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆจะไม่นับรวมอาณาเขตนะเพราะว่ายังไงอาณาเขตมันก็เป็นการโจมตีหรือว่าท่าที่แรงที่สุดสำหรับคนใช้พลังคุณไสยอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาดูพวกท่าโจมตีต่างๆที่เป็นเหมือนท่าไม้ตายของนักคุณไสยคนนั้นนั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีการโจมตีอะไรบ้างก็มาที่การโจมตีของเมเมนะครับซึ่งเมเมเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ได้คิดว่ามีท่าโจมตีท่าไม้ตายปล่อย ulti ที่แบบมันรุนแรงมากๆซึ่งจริงๆอาคมของเมเมมันก็ไม่ได้เป็นอาคมสายต่อสู้อยู่แล้วอาคมของเมเมเนี่ยก็คืออีกาเธอสามารถควบคุมอีกาได้แล้วก็สามารถมองสิ่งต่างๆผ่านดวงตาของอีกาได้มันจะเป็นอาคมที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็นสายสอดแนมซะมากกว่าซึ่งเมเมเธอก็รู้เรื่องนี้ดีว่าอาคมของเธอเนี่ยมันไม่ได้เป็นสายต่อสู้นะครับเมเมเนี่ยก็เลยฝึกร่างกายของตัวเองทำให้ร่างกายแข็งแกร่งไม่ต้องพึ่งอาคมของตัวเองในการต่อสู้มากแต่ว่าอาคมของเมเมเนี่ยมันจะมีอยู่ท่าหนึ่งซึ่งเป็นท่าการโจมตีที่รุนแรงมากๆมันเป็นการทำให้อีกาถวายชีวิตให้เธอเป็นเหมือนการทำสัญญากันเมื่ออีกาจะยอมตายเพื่อเธอเนี่ยอีกาจะมีความแข็งแกร่งมากๆในการพุ่งโจมตีเข้าไปซึ่งมันชื่อท่าว่า Bird Strike นะครับมันเป็นการบังคับให้อีกาฆ่าตัวตายแล้วก็โจมตีไปใส่คู่ต่อสู้ซึ่งว่ากันว่าการทำสัญญาด้วยชีวิตเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เพิ่มพลังคุณไสยแบบสุดๆไปเลยได้มีการบอกภายในเรื่องจากเมเมนะครับว่าการโจมตีอันนี้ของเมเมเป็นการโจมตีที่ไม่มีใครสามารถป้องกันได้เว้นแต่โกโจ ซาโตรุเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้ก็คือมันสามารถโจมตีใส่ทุกคนได้เว้นแค่โกโจคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งภายในเรื่องเนี่ยเมเมก็ได้ใช้ใส่วิญญาณคำสาประดับพิเศษแล้วก็เป็นการโจมตีที่โจมตีใส่ทีเดียวตายเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นท่าการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเมเมแล้วนะครับสำหรับท่าอีกาพุ่งชนแบบถวายชีวิตหรือว่า Bird Strike การโจมตีต่อมาครับก็จะเป็นการโจมตีของโจโกะวิญญาณคำสาประดับพิเศษซึ่งโจโกะก็เป็นวิญญาณที่มาจากภัยธรรมชาติภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมพลังของเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการปล่อยไฟต่างๆออกไปใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีอยู่ท่าการโจมตีหนึ่งที่รุนแรงมากๆแล้วก็เป็นเหมือนท่าไม้ตายของโจโกะเลยก็คือการเรียกอุกกาบาตที่เป็นแมกมาไฟขนาดใหญ่เนี่ยลงมาโจมตีใส่คู่ต่อสู้ก็คือเหมือนเป็นอุกกาบาตตกมาจากฟ้าแล้วก็โจมตีใส่คู่ต่อสู้เลยถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับโจโกะได้ใช้ในตอนภาคชิบูย่าที่สู้กับสุคุนะก็สามารถทำลายพื้นที่ในชิบูย่าไปได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วโจโกะเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดการโจมตีนี้โดนตัวสุคุนะเนี่ยสุคุนะก็มีบาดเจ็บหนักเหมือนกันแต่มันไม่โดนสุคุนะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันมีความรุนแรงขนาดไหนเพราะว่าสุคุนะมันหลบการโจมตีได้แต่ถึงขนาดที่สุคุนะต้องหลบเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะเป็นการโจมตีที่รุนแรง มากๆแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการโจมตีที่มันไม่ได้อันตรายเลยขนาดนั้นสุคุนะมันก็คงวัดพลังไปแล้วมันก็คงไม่หลบนะครับท่าโจมตีต่อมาครับก็จะเป็นท่าของสุคุนะซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าสุคุนะมีอาคมในการตัดการเฉือนใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอีกท่าการโจมตีหนึ่งที่นอกจากตัดกับเฉือนนั่นก็คือท่าฟูกะซึ่งฟูกะเนี่ยภายในเรื่องก็ยังไม่ได้มีการบอกชัดเจนว่ามันคืออะไรมันเป็นอาคมของสุคุนะหรือเปล่าแต่ว่ามีการเขียนกำกับไว้ว่าฟูกะเนี่ยมันเป็นของที่มาจากผลงานเรื่องก่อนของอาจารย์อาคุทมิเกเกะคนเขียนมหาเวทผนึกมารชื่อเรื่องว่า Number Nine ซึ่งผมก็ไม่เคยอ่านนะก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามีการบอกว่ามันเป็นความสามารถที่สามารถนำสิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ยออกมาใช้ได้ซึ่งสุคุนะก็ได้เปิดใช้งานท่าฟูกะขึ้นแล้วสุคุนะก็สามารถใช้ไฟได้ซึ่งมันก็ทำให้โจโกะที่สู้กับสุคุนะอยู่ถึงกับงงนะครับว่าทำไมสุคุนะมันใช้ไฟได้สุคุนะก็มีตกใจนะว่าอะไรกันแกไม่รู้หรอกเหรอว่าฉันใช้ท่าแบบนี้ได้นึกว่ารู้อยู่แล้วหรือเพราะว่าแกเป็นวิญญาณคำสาปแกก็เลยไม่รู้ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าหรือจริงๆแล้วภายในเรื่องเนี่ยคนมันรู้อยู่แล้วว่าสุคุนะมันสามารถใช้ไฟได้มีแค่พวกวิญญาณคำสาปแล้วก็นักคุณไสยในปัจจุบันหรือเปล่าที่ไม่รู้คนในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะรู้ว่าสุคุนะสามารถใช้วิชานี้ได้แต่ก็นั่นแหละครับการโจมตีเนี่ยมันเป็นการโจมตีที่ปล่อยไฟออกไปเป็นเหมือนคันธนูแล้วก็ยิงไปใส่คู่ต่อสู้ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีที่แรงมากๆอีกหนึ่งการโจมตีสามารถจัดการกับโจโกะได้ในการโจมตีเดียวแล้วก็สามารถจัดการกับมโหรากาได้ในการโจมตีเดียวเช่นกันซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในตอนที่สุคุนะสู้กับโกโจเนี่ยสุคุนะถึงไม่เปิดใช้งานท่านี้อาจจะเป็นไพ่ตายสุดท้ายของสุคุนะที่จะเปิดใช้ในอนาคตหรือเปล่าก็เลยยังไม่เปิดให้เราเห็นตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าไอ้ฟูกะเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นอะไรกันแน่การโจมตีต่อมาครับก็จะเป็นการโจมตีของยูกิสึคุโมะนักคุณไสยระดับพิเศษหญิงเพียงคนเดียวซึ่งยูกิสึคุโมะมีอาคมคือการเพิ่มมวลสารในร่างกายตัวเองก็คือมวลสารเนี่ยเวลามันยิ่งเพิ่มสูงเท่าไหร่การโจมตีของยูกิมันก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับในตอนที่ยูกิสู้กับเคนจาคุเพื่อปกป้องท่านเทนเกนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีนะแต่ยูกิก็สู้เคนจาคุไม่ได้จนสุดท้ายยูกิก็ต้องเปิดใช้ไพ่ตายของตัวเองซึ่งเป็นเหมือนการพีชีพเสียสละตัวเองไปพร้อมกับการโจมตีสุดท้ายและการโจมตีสุดท้ายของยูกิสึคุโมะก็คือการสร้างหลุมดำขนาดเล็กขึ้นมานั่นเองซึ่งมันเกิดมาจากการที่ยูกิเนี่ยเพิ่มมวลสารภายในร่างกายตัวเองแบบสูงมากๆสูงจนมันเกิดเป็นหลุมดำอะไรประมาณนี้ขึ้นมาเลยซึ่งมันก็สามารถดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเนี่ยเข้าไปในหลุมดำได้รวมถึงตัวเคนจาคุเนี่ยก็กำลังโดนดูดเข้าไปกลายเป็นเหมือนเส้นสปาเกตตี้เป็นกระบวนการอะไรประมาณนี้นะครับทางวิทยาศาสตร์แม้แต่ตัวยูกิเองก็โดนดูดเข้าไปด้วยแต่ทว่ามันเป็นความโชคดีของเคนจาคุ มากๆที่มันรอดจากการโจมตีนี้ของยูกิมาได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันเก่งจนหลุมดำไม่สามารถทำอะไรมันได้อะไรแบบนั้นนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าหลุมดำของยูกิเนี่ยต่อให้เป็นสุคุนะหรือโกโจก็อาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้แต่สาเหตุที่เคนจาคุมันรอดมาได้เนี่ยก็คือมันมีอาคมอีกอาคมหนึ่งที่มันได้เปิดใช้งานก็คืออาคมต่อต้านแรงโน้มถ่วงนั่นเองก็คือหลุมดำมันจะมีแรงโน้มถ่วงที่สูงมากๆแล้วก็ดูดเข้าไปใช่ไหมครับแล้วเคนจาคุเนี่ยมันบังเอิญมีอาคมแรงโน้มถ่วงของคนที่มันเคยเข้าไปยึดร่างในอดีตพอดีแล้วก็เปิดใช้งานเพื่อต่อต้านหลุมดำของยูกิก็เลยทำให้เคนจาคุเนี่ยสามารถรอดมาจากหลุมดำได้ซึ่งเจ้าของอาคมต่อต้านแรงโน้มถ่วงที่เคนจาคุเปิดใช้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือแม่ของยูจินั่นเองก็ถือว่าเป็นโชคดีของเคนจาคุมากๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอาคมต่อต้านแรงโน้มถ่วงเนี่ยยังไงก็ไม่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็นั่นแหละท่าโจมตีนี้ของยูกิก็เป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่คิดว่าน่าจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยนะเพราะมันเป็นการโจมตีแบบถวายชีวิตเลยตัวยูกิก็ได้หายไปพร้อมกับหลุมดำที่เธอสร้างขึ้นท่าต่อมาครับก็จะเป็นท่าอุซึมากิของเกโทซุงุรุหรือปัจจุบันก็คือเคนจาคุนะครับซึ่งท่าอุซึมากิเนี่ยมันก็จะเป็นวังน้ำวนที่เอาวิญญาณคำสาปที่เก็บสะสมมาจากวิชาเกินกินคำสาปที่ได้กินเข้าไปเนี่ยเป็นพันพันตัวเป็นกี่ตัวก็แล้วแต่ที่มีมารวมกันแล้วก็ปล่อยออกไปในการโจมตีเดียวนั่นเองนะครับอย่างในตอนที่เกโทซุงุรุใช้ต่อสู้กับยูตะในภาคที่ศูนย์เนี่ยก็คือมีถึง สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตัวแล้วก็บวกกับวิญญาณคำสาประดับพิเศษอีกหนึ่งตัวแล้วก็ปล่อยเป็นการโจมตีเดียวเข้าไปนะครับคิดตัววิญญาณคำสาปเป็นพันๆตัวแถมมีระดับพิเศษอยู่ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงขนาดไหนซึ่งถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเกโทไม่ได้สู้กับยูตะกับริกะที่กำลังอยู่ในโหมดคลั่งรักเนี่ยบอกเลยว่าริกะกับยูตะไม่สามารถรับการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันมีคนที่สามารถรับการโจมตีนี้ได้ก็คือโอโคสึยูตะกับริกะนั่นเองนะครับในตอนนั้นก็เป็นการต้านพลังกันแล้วคนที่ชนะก็คือยูตะกับริกะใช่ไหมซึ่งพลังที่ยูตะปล่อยออกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่รุนแรงเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเหมือนกันนะครับซึ่งมันเป็นการทำสัญญากันระหว่างยูตะกับริกะเป็นเหมือนการมอบความรักทั้งหมดให้กับริกะแล้วก็สัญญาว่าจะตายไปด้วยกับริกะซึ่งมันก็เลยทำให้ริกะเนี่ยมีพลังที่เพิ่มสูงขึ้นเกิน limit มันก็เลยเป็นการโจมตีที่รุนแรงขนาดสามารถต่อต้านอุซึมากิของเกโทซุงุรุแล้วก็สามารถเอาชนะเกโทซุงุรุได้นั่นเองและการโจมตีต่อมาครับก็จะเป็นการโจมตีของทนายความฮิกุรุมะนั่นเองซึ่งถ้าโจมตีของฮิกุรุมะเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับอาณาเขตใช่ไหมแต่ว่าอาณาเขตของฮิกุรุมะมันเป็นอาณาเขตแบบสมัยเก่านะครับมันก็จะไม่ได้โกงขนาดอาณาเขตของพวกสมัยใหม่ที่แค่กางเข้าไปแล้วก็สามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้แล้วแล้วอาณาเขตของฮิกุรุมะเนี่ยมันมีการโจมตีหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆก็คือดาบเพชฌฆาตของฮิกุรุมะนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นดาบ โอ พี ดาบบั๊กเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นดาบที่สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ในทีเดียวแล้วตายเลยไม่ว่าคู่ต่อสู้คนนั้นจะเก่งมาจากไหนจะเป็นใครก็ตามแต่แต่ว่าแค่โดนสัมผัสแค่นิดเดียวเนี่ยคือตายเลยอันนี้คือความสามารถที่มันโกงมากๆแต่ก่อนที่ฮิกุรุมะจะได้รับดาบอันนี้เนี่ยก็ต้องให้คู่ต่อสู้ที่สู้ด้วยเนี่ยโดนโทษประหารชีวิตนะครับซึ่งถ้าเกิดโดนโทษประหารชีวิตฮิกุรุมะก็จะได้รับดาบเล่มนี้มาแล้วก็เอาไปสังหารคู่ต่อสู้นั่นเองและสุดท้ายครับการโจมตีที่มีความรุนแรงระดับทำลายเมืองทั้งเมืองหรือว่าทำลายทั้งประเทศก็ว่าได้ก็คือการโจมตีของโกโจ ซาโตรุอย่างท่ามุราสกิสีม่วงนั่นเองนะครับจริงๆโกโจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีไหนมันก็โกงมันก็บั๊กหมดแล้วเนาะเพราะมันเป็นโกโจแต่เอาท่าที่แรงที่สุดของโกโจเนี่ยก็ต้องเป็นท่ามุราสกินะครับซึ่งมันเป็นการรวมกันระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงรวมกันจนเกิดเป็นสีม่วงนั่นเองซึ่งมุราสกิความสามารถของมันก็คือเส้นทางที่ลูกบอลสีม่วงนี้เดินทางผ่านเส้นทางนั้นมันจะหายไปเลยเหมือนโดนลบออกไปจากโลกเลยมันก็เลยเป็นการโจมตีที่แรงมากๆนะครับอย่างในตอนที่โกโจสู้กับสุคุนะเนี่ยคือก่อนเริ่มการต่อสู้โกโจก็ได้ทำการไล่คาถาก่อนจะปล่อยมุราสกิให้อุตาฮิเมะ buff อาคมให้กับตัวเองแล้วก็ปล่อยเป็นมุราสกิไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีไปใส่สุคุนะซึ่งสุคุนะมันก็โดนเต็มๆแหละแต่ว่ามันเป็นถึงขนาดสุคุนะมันก็เลยไม่เป็นอะไรมากเพราะมันเป็นการโจมตีที่เดินทางมาไกลด้วยแต่ว่าสภาพบ้านเมืองที่ลูกบอลสีม่วงนี้เดินทางผ่านมาเนี่ยก็คือหายเป็นทางไปเลยนะครับก็นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่ถ้าเกิดไม่ใช่ระดับสุคุนะเนี่ยโดนไปทีหนึ่งคิดว่าน่าจะไม่มีใครรอดโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ